สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ดูเพลินฟังเรื่องหลอนจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพิศวงในชื่อเรื่องการเดินทางสู่ป่าใหญ่ ก่อนที่เรื่องราวสุดสยองในป่าลึกจะเริ่มต้นขึ้น นัทและพาวเป็นคู่รักที่หลงใหลในการผจญภัยและการท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างแท้จริง ทั้งสองคนรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย จากชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่นั่นเองที่ความรักของพวกเขาเริ่มผลิบาน ท่ามกลางกิจกรรมปลูกป่า เก็บขยะตามชายหาด และการออกค่ายศึกษาธรรมชาติ นัทคือชายหนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น เขามีบุคลิกเปิดเผย ชอบพูดคุย และมักจะเป็นคนริเริ่มกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ โดยความที่เป็นคนรักอิสระและชอบท้าทาย นัทจึงมีความฝันที่อยากจะออกไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใครไปถึง หรืออย่างน้อยก็เป็นที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าไปถึง เขามีความมั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งก็ออกจะดื้อรั้นและไม่ฟังใคร โดยเฉพาะเมื่อความตื่นเต้นของการผจญภัยได้เข้าครอบงำ เขามักจะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมากกว่าคำเตือนจากผู้อื่น หรือป้ายประกาศใดๆ นัทเป็นคนวางแผนการเดินทางอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดกว้างสำหรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี และไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆ ยกเว้นก็แต่เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เขาเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็จะมักปัดทิ้งไปว่าเป็นแค่เรื่องเล่า ส่วนพาวเป็นผู้หญิงที่ตรงกันข้ามกับนัท เป็นสาวที่รอบคอบและสุขุมกว่า เธอมีบุคลิกอ่อนโยน พูดน้อย แต่ก็มีความหนักแน่นในความคิด เธอรักธรรมชาติไม่แพ้นัท แต่จะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและกฎระเบียบต่างๆเสมอ พาวเป็นคนช่างสังเกต และมีความละเอียดอ่อนต่อสิ่งรอบข้าง เธอเชื่อในเรื่องของลางสังหรณ์และมักจะไม่ค่อยสบายใจเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ชอบมาพากล โดยความที่รักนัทมาก เธอจึงมักจะตามใจนัทอยู่ในหลายๆเรื่อง แต่ก็มักจะคอยเตือนสติและห้ามปราม เมื่อนัทเริ่มจะทำอะไรที่เกินขอบเขตหรือสุ่มเสี่ยง พาวเป็นคนที่มีเหตุผล แต่ก็มีความรู้สึกไว เธอรักความสงบและชอบที่จะซึมซับความงดงามของธรรมชาติอย่างช้าๆ ไม่ได้เร่งรีบเหมือนนัทการเดินทางมายังอุทยานแห่งชาติในครั้งนี้เป็นหนึ่งในแผนการเดินทางท่องเที่ยวประจำปีของทั้งคู่ นัทเป็นคนเลือกสถานที่แห่งนี้พอได้ยินว่าเป็นอุทยานที่มีธรรมชาติสวยงามบริสุทธิ์ มีน้ำตกและจุดชมวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย ในขณะที่พราวเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะเธอชอบบรรยากาศของป่าเขาและความเงียบสงบ การเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น พวกเขาศึกษาเส้นทาง วางแผนการเดินทาง และเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นมาอย่างครบครัน แต่ความปรารถนาที่จะสำรวจที่สุดของนัทก็เริ่มต้นจากเรื่องราวทั้งหมด เมื่อเขาเห็นป้ายบอกทางไปยังน้ำตก ที่ถูกระบุว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานแต่กลับอยู่ในเขตหวงห้ามหรือเขตห้ามเข้าเสียงเตือนของพราวถูกกลืนหายไปกับความตื่นเต้นของนัทและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเหนือธรรมชาติกลางดึกสงัดในป่าใหญ่ของอุทยานแห่งชาติ นัทและพราวคู่รักนักผจญภัยยังคงเดินหน้าต่อไปทางที่เวลาล่วงเลยจนตะวันตกลับฟ้าไปนานแล้ว นัท พอเถอะ นี่มันมืดมากแล้วนะ ฉันแบบไม่ค่อยสบายใจแล้วว่า พราวเอ่ยด้วยเสียงสั่นพยายามดึงแขนนัทให้หยุดเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพราวอีกนิดเดียวเองดูแผนที่นี่สิ ตรงเนี้ยเขียนว่ามีน้ำตกสวยที่สุดในอุทยานเลยนะ นัทตอบกลับอย่างไม่ยีระสายตายังคงจดจ่อกับแผนที่ที่อยู่ในมือแม้ป้ายเตือนเขียนว่าเขตหวงห้ามหรือห้ามเข้าที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจะบอกอย่างชัดเจนถึงความอันตรายเบื้องหน้าพลาวถอนหายใจเฮือกใหญ่เธอมองแผ่นหลังของนัทที่เดินนำไปอย่างไม่ลดละในใจภาวนาขออย่าให้มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่บรรยากาศรอบข้างก็ยิ่งวังเวงต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียด จนแสงจันทร์แทบส่องไม่ถึงเสียงจิ้งหรีดเรไรรอบกายดังระงมแข่งกับเสียงก้าวเดินของทั้งคู่ จู่ๆอุณหภูมิรอบกายก็ลดฮวบลงอย่างไม่มีสาเหตุขนแขนพลาวลุกสู้เธอรีบก้าวเข้าไปใกล้นัทมากขึ้น นัท ได้ยินเสียงอะไรไหม พลาวกระซิบถามนัทชะงักกึกเขายืนนิ่งเงี่ยหูฟังเสียงประหลาดดังแว่วมาตามลมคล้ายเสียงกรีดร้องเบาๆแต่ก็จับใจความไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไรนะ นัทถามกลับใบหน้าเริ่มมีความวิตกกังวลทันใดนั้นเองแสงไฟฉายของนัทก็ส่องไปกระทบกับเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ยืนอยู่ใต้ไม้ใหญ่ข้างหน้าร่างนั้นดูคล้ายหญิงสาวผมยาวประบ่าสวมชุดสีขาวซีดยืนหันหลังให้ทั้งคู่ นั่นใครนะ พาวถามเสียงกระซิบกระซากบีบมือนัทแน่นนัทค่อยๆยกไฟฉายเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆแสงไฟจับจ้องไปที่ร่างปริศนานั้นแต่แล้วภาพตรงหน้าก็ทำให้ทั้งคู่ถึงกับผงกร่างของหญิงสาวมันได้ยืนอยู่บนพื้นดินแต่ลอยอยู่เหนือพื้นราวคืบหนึ่งผมยาวสยายจนแทบปิดบังใบหน้าแต่สิ่งที่ทำให้พราวกรี๊ดสุดเสียงคือนัยน์ตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมายังทั้งคู่จากใต้ร่มผมคู่นัยน์ตานั้นเปล่งประกายสีแดงก่ำราวกับดวงไฟที่ลุกโชนอยู่ในความมืดนัทตกใจจนทำไฟฉายหลุดมือเขารีบดึงพาวให้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเสียงกรีดร้องของพาวกับเสียงฝีเท้าที่เร่งร้อนดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งป่าทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าวิ่งไปทางไหนรู้แต่เพียงว่าต้องหนีให้พ้นจากสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ความกลัวเข้าครอบงำจนทำขาอ่อนแรงพวกเขาสะดุดล้มลุกคลุกคลานไปตามทางที่มองไม่เห็นในความมืดช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยครับ นัทตะโกนสุดเสียงแม้จะรู้ดีว่าไม่มีใครได้ยินในป่าลึกเช่นนี้เมื่อสิ้นหนทางและแรงกายนัทกับพาวก็ทรุดตัวนั่งพิงต้นไม้ใหญ่หอบหายใจอย่างหนักตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เราจะทำยังไงดีนัทพาวร้องไห้สะอึกสะอื้นนัทกอดพาวแน่นพยายามปลอบเธอทั้งที่ตัวเองก็หวาดกลัวไม่แพ้กันในที่สุดนัทก็ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่ใกล้หมดเต็มทีแล้วมากดโทรออกไปในส่วนของฉุกเฉินของอุทยานแห่งชาติอย่างลำบาก ฮัลฮัลโหล ช่วยด้วยครับ ผมกับแฟนหลงทางอยู่ในป่า เข้ามาในเขตที่เขาห้ามเข้าครับ แล้วแล้วก็เจอเรื่องประหลาดครับเสียงนัทขาดขาดหายหายเพราะสัญญาณไม่ดีแต่เขาก็พยายามอธิบายสถานการณ์ให้ได้มากที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่อุทยานและหน่วยกู้ภัยออกตามหาทั้งนัทและพาวตามเบาะแสที่ได้จากโทรศัพท์พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงจึงพบทั้งคู่ในสภาพอิดโรยและหวาดกลัวจัดเมื่อกลับถึงที่ทำการอุทยานนัทและพาวก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ได้ฟังเจ้าหน้าที่พยักหน้าอย่างเข้าใจพวกเขาบอกว่าเรื่องราวทำนองนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วในเขตหวงห้ามของอุทยานซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของสิ่งลึกลับที่คอยคุ้มครองผืนป่าแห่งนี้หลังจากที่นัทและพาวได้การรับปฐมพยาบาลและพักผ่อนจนอาการดีขึ้นเจ้าหน้าที่อุทยานชื่อสมชายหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าอาวุโส ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับทั้งคู่ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่แฝงไว้ด้วยความเข้าใจอย่างสุดซึ้ง ผมดีใจที่พวกคุณปลอดภัยนะครับคุณนัทคุณพลาว คุณสมชายกล่าวพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อย ผมทำงานที่นี่มานานเห็นเรื่องราวแปลกๆก็มาเยอะ โดยเฉพาะในเขตหวงห้ามที่คุณเข้าไปนะครับ นัทกับพาวหันมองหน้ากันด้วยความสงสัยแต่ละคนก็ยังหวาดกลัวอยู่นิดหน่อยคุณสมชายจึงเล่าเรื่องราวที่ทำให้ทั้งคู่ถึงกับขนลุกไปตามๆกัน เรื่องที่พวกคุณเจอเมื่อคืนนะครับเงาผู้หญิงผมยาวชุดขาวใช่ไหมครับ คุณสมชายถามสีหน้าจริงจังขึ้นนัทและพาวพยักหน้าพร้อมกันอย่างรวดเร็ว ตามความเชื่อของชาวบ้านแถวนี้และจากประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ที่หลายคนเจอ ผู้หญิงคนนั้นคือเจ้าแม่น้ำตกหรือนางไม้พิทักษ์ป่าครับ คุณสมชายอธิบายด้วยเสียงเรียบเฉย ว่ากันว่าเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งเธอเป็นคนที่รักป่ารักธรรมชาติมากมักจะเข้ามาดูแลน้ำตกและต้นไม้ในบริเวณนี้เสมอครับจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างรุนแรงเธอพยายามเข้าไปช่วยสัตว์ป่าและปกป้องพื้นที่แต่ก็ถูกกระแสน้ำพัดไปเสียชีวิตที่น้ำตกนั่นเองครับ พาวตัวสั่นเล็กน้อย นัดจับมือเธอแน่น หลังจากนั้น ชาวบ้านก็เล่าว่ามีคนเห็นวิญญาณของเธอวนเวียนอยู่ในบริเวณน้ำตก โดยเฉพาะในยามค่ำคืน หรือเมื่อมีคนพยายามเข้าไปในเขตที่หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต เธอไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกครับ แต่เธอต้องการเตือนให้ผู้คนเคารพผืนป่า และไม่เข้าไปรบกวนในพื้นที่ที่ละเอียดอ่อน ที่เธอลอยเหนือพื้น แล้วก็ดวงตาเป็นสีแดงก่ำล่ะคะ พลาว เอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา อ๋อ นั่นคือลักษณะที่หลายคนเจอครับ คุณสมชายพยักหน้ายืนยัน เชื่อกันว่าเมื่อเธอปรากฏตัวในรูปแบบนั้นก็เพื่อต้องการให้ผู้คนเห็นรู้สึกเกรงกลัวและถอยออกไป ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อปกป้องป่าจากอันตรายและเตือนสติผู้ที่ล่วงละเมิดเขตหวงห้าม นัดนึกย้อนไปถึงความดื้อรั้นของตัวเองที่เพิกเฉยต่อป้ายเตือนและคำทัดทานของพลาว เขารู้สึกผิดอย่างมหันต์ ผม ผมไม่น่าเข้าไปเลย ผมขอโทษ นัดกล่าวด้วยเสียงอ่อย ผมแค่อยากเห็นน้ำตกที่สวยที่สุด คุณสมชายตบบ่านัดเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่ม บทเรียนนี้จะทำให้พวกคุณเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น การท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องเคารพกฎและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วย คำกล่าวของคุณสมชายทำให้เรื่องราวเหนือธรรมชาติในคืนนี้ดูมีเหตุผลขึ้นในสายตาของนัทและพลาว ความกลัวที่เคยมีเปลี่ยนไปเป็นเคารพต่อสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ทั้งคู่เข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่เป็นการเตือนจากผู้พิทักษ์ผืนป่าที่ต้องการส่งสารให้มนุษย์เคารพและหวงแหนธรรมชาติให้มากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น นัทและพาวก็ไม่เคยคิดที่จะฝ่าฝืนกฎอุทยานอีกเลย และพวกเขาตระหนักดีว่าความสวยงามของธรรมชาติ บางครั้งก็มาพร้อมกับเรื่องลี้ลับที่ไม่อาจหยั่งรู้ และการเคารพย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ